นิทานจีนสอนลูกรักตอนรักษาชีวิตไว้ก่อน ในฤดูฝนหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับทะเล ได้ถูกพายุโถมชัดกระหน่ำอย่างหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน กระทั่งระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูง น้ำทะเลไหลบ่าเข้าทั่วหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ครอบครัวของอาฮุยชวนกันลงเรือพายออกจากริมฝั่งทะเลเพื่อจะเข้าไปในเมืองแต่ในไม่ช้าก็ถูกพายุชัดเรือพลิกคว่ำคนในครอบครัวทั้งสี่ต่างก็ต้องว่ายน้ำตะเกียกตะกายหาที่ยึดเหนี่ยวเหมือนกับชาวบ้าน
คนอื่น
ขณะที่กำลังพากันว่ายน้ำไปสู่เนินเขาสูงซึ่งอยู่เบื้องหน้านั้นเอง น้องของอาฮุยก็หันไปถามพี่ชายว่า อาฮุยพี่เป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดในบ้านไฉนจึงว่ายช้าลงลงเช่นนี้เล่า อาฮุยจึงร้องตอบกลับไปว่า ก็ข้ามีถุงใส่เงินมากกว่า สองพัน เหรียญผูกติดไว้ที่เอวนะสิ เงินหลายพันเหรียญนั้นจะทำให้เจ้ารู้สึกหนักขึ้น เจ้าจงทิ้งมันไปเสียภูเขาอยู่เบื้องหน้าอีกไม่ไกล รีบว่ายขึ้นฝั่งกันเถอะก่อนที่พายุจะแรงกว่านี้ ในขณะที่ฝนกำลังตกอย่างหนักกระแสลมรุนแรงกระแสน้ำเริ่มเชี่ยวกราด ควรรีบว่ายมุ่งไปที่เนินภูเขาข้างหน้า แต่อาฮุยไม่ยอมแก้เชือกที่ผูกถุงเงินคาดเอาไว้ทิ้งไป ในที่สุด อาฮุยก็ว่ายช้าลงลงก่อนจะหมดแรง ต่อมาเมื่อพี่น้องทั้งสามสามารถว่ายไปถึงเนินเขาได้แล้วก็หันมา พบว่าอาฮุยใกล้จะจมน้ำทุกที เหล่าพี่น้องจึงตะโกนว่า อาฮุยแก้ผ้าที่เคลและทิ้งถุงเงินไปเสีย อาฮุยยังไม่ยอมทำตามที่พี่น้องบอกในที่สุด เขาก็หมดเรี่ยวแรงแล้วก็จมน้ำสิ้นใจตายไปในที่สุด ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ